โอเคครับก็สวัสดีครับ เรามาเจอช่อง Fin Channel ครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว ของโปรเจกต์ของน้อง อะไรสักอย่างครับ นึกชื่อไม่ออกทีครับเวฟ100นะครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคนครับของน้อง เวฟ100นะครับ กล่องที่หนึ่งนะครับ เรามาเปิดกันเลยครับ นี่ครับให้ดูอันนั้นก่อนนะครับ ให้ดูน้ำจิ้ม นี่คืออะไรครับทุกคน นี่ครับ นี่คือตัวจับอะไรสักอย่าง นี่ครับทุกคน นี่ครับโปรเจกต์ใหญ่ของผมครับ เรือน CBR 150 ครับ เวฟ100หัวฉีด อีกไม่นานครับก็จะได้ทำแล้วครับเก็บเงินอยู่ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน นี่ครับ เรือน CBR 150 ปาก 30 ปาก 30 นะครับทุกคน นี่ครับของใหม่เลยครับผมซื้อมาเก็บเงินซื้อได้เอง นี่ครับ แพน นี่ครับชิ้นที่สองเราไปดูเลยครับ นี่ครับชิ้นที่สอง กระดาษนะครับ นี่ครับชิ้นที่สอง นี่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ อันนี้ครับ ชิ้นที่สอง ถ้าผมเดาไม่ผิดมันอาจจะเป็นตัว ใส่กล่องด้วยนะครับ เขาเรียกว่าตัวอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันตัวนี้ใครรู้คอมเมนต์มาได้ครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่สามมาเลยครับ นี่ใครรู้บ้างว่าเป็นกล่องอะไร นี่นะครับ นี่กล่องเดิม กล่องเดิมจะเอาไปรีแมปนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ กล่องเดิมเวฟ110 i นะครับ นี่นะครับ นี่ชิ้นที่สามนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูชิ้นที่สี่เลย มันคืออีหยังครับ มันคือตุงแป๊กนะครับทุกคน ตุงแป๊ก นี่ครับทุกคนปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กเวฟ110ตัวเก่า นี่ซื้อมา400กว่าบาทวัยรุ่น Lazada นะครับ นี่ครับ นี่เอาไปเจาะถังนะครับเจาะถังใส่เวฟ100นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูรวมๆทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับทุกคนกล่องทั้งหมดนะครับ นี่หัวใจสำคัญนะครับเรือน ลิ้นเร่งนะครับ CBR 150นี่ครับ นี่ก็หัวใจสำคัญด้วยครับ ปั๊มติ๊ก แบบนี้ครับ นี่คือปั๊มติ๊ก แล้วก็กล่องก็เป็นหัวใจสำคัญ ไม่มีกล่องรถก็ไม่ติดนะครับ นี่ครับ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Fin Channel ด้วยครับขอบคุณครับ